สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เราจะเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Project New Hope Project New Hope ครับก็เป็นโปรเจกต์โดยคนไทยนะครับผมก็เป็นเกมแนว Family ก็เรียกว่า Euro Family Weight นะครับ Euro เล่นง่ายๆนะครับบริหารทรัพยากรนะครับและทรัพยากรเนี่ยไปซื้อการ์ดนะครับจุดเด่นอยู่ที่ว่าเราต้องคอยดูด้วยครับว่าใครเนี่ยอยากได้อะไรบ้าง เพราะว่าการที่อยากได้ทรัพยากรประเภทเดียวกันเนี่ยก็จะชนกันแล้วก็จะได้น้อยลงครับก็มีความปาร์ตี้เล็กๆเนาะแล้วก็รวมถึงมีการ Engine Building ที่เฮ้ยมันมาก เพราะว่าทำให้เวลาเล่น action ต่างๆเนี่ยมีแบบ chain combo อะไรกันหลากหลายนิดนึงนะครับ แล้วก็รวมถึงมีการเก็บแต้มจาก set collection ด้วยนะครับ จากการเอาทรัพยากรไปซื้อการ์ดนี่แหละนะครับ แล้วสุดท้ายใครแต้มเยอะสุดคนนั้นก็จะชนะไปนะครับ ก็ Project New Hope ก็ต้องขอบคุณทางดีไซเนอร์นักออกแบบด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ลองเล่นแล้วก็รีวิวกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า Project New Hope น่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
มาดูวิธีเล่นเกมนี้กันดีกว่านะครับ นี่ก็เป็น setup อันนี้จะเป็นบอร์ดของผู้เล่นนะครับ โดยที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็จะได้บอร์ดแบบนี้นะครับ ผู้เล่นทุกคนก็จะมีการ์ด action คนละสี่ใบที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็คนที่เริ่มคนแรกได้เงิน ห้า บาท คนละใบหกบาท เจ็ด บาท แปด บาท ตามลำดับ ถ้าเกิดว่าเล่น สี่ คนนะครับ ถ้าเล่น สอง คนไปดูคู่มือครับ จะมีกฎกติกาสำหรับ สอง คนโดยเฉพาะด้วย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเล่นการ์ด action แบบว่าขัดกันชนกันอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้น สอง คนก็เลยจะต้องมีกฎกติกาเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับเกมนี้ แต่ถ้าสามถึงสี่คนก็เล่นได้เลยนะครับ เกมจบเมื่อนะครับนี่มันจะมีจำนวนรอบบอกอยู่นะอันนี้เป็นการ์ด track รอบเนาะ โดยที่ถ้าเกิดว่า สาม คนเนี่ยก็ สิบห้า รอบ สี่ คน สิบหก รอบนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นได้เป็น Active Player เท่าเท่ากัน เพราะเกมนี้จะมี phase การได้ของตามแบบจังหวะที่เราเป็น Active Player อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ หรือผู้เล่นคนแรกของรอบอะไรเงี้ย นอกจากนั้นครับ อันนี้จะเป็นแบบสิ่งปลูกสร้างแบบพิเศษ มันจะเป็นแบบรูปนิ้วโป้งเนาะ ถ้าเกิดว่ามีใครสร้างสิ่งปลูกสร้างประเภทนี้ก็เลื่อนอันนี้เช่นเดียวกัน สิ่งปลูกสร้างประเภทนี้จะมีแต้มเยอะมากๆนะครับ อ่า แล้วก็สร้างยากมาก เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าเลื่อนมาถึงเนี้ยสิบนิ้วโป้งนะครับ ก็คือจบเกมเช่นเดียวกันสำหรับการเล่น สาม คนนะ ส่วน สี่ คนก็คือ สิบสอง นะครับ จะมีจบได้ สอง แบบ อันไหนอันนึงถึงก่อนตัดจบไปเลยนะครับ เพราะว่าบางทีแบบสร้างได้จนเยอะแล้วก็ไม่ต้องรอก็ได้เพราะมันเฟอร์แล้วนะครับหมายถึงแบบแทบจะชนะไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคมาดูกัน ก็เริ่มมาครับ phase แรกเราก็จะเลือกนี่มันจะมีบอกอยู่เลยนะครับบอกอยู่ในนี้นะครับ phase summary ว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือเราจะต้องเลือกหนึ่ง action นะครับว่าเราอยากจะได้อะไรอ่าเราก็จะดูตรงกลางก่อนก็ได้ว่าต้องการเนี่ยตอนนี้มันต้องการของอะไรเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับขอขอเล็งก่อนนะเนี่ยขอเล็งก่อน โอเคผมเจอสิ่งที่ผมต้องการอ่าผมอาจจะหมอบไปนี้ครับแล้วเสร็จแล้วก็สมมุติเล่นสามคนเนาะทุกคนเนี่ยอันนี้ผมขอสุ่มนะแต่ว่าให้ตีต่างว่ามีผู้เล่นอีกสองคนเนี่ยเขาก็หมอบมา อย่างละหนึ่งใบเช่นเดียวกันนะครับว่าเอ้ยกูขอทำ action นี้ส่วนกูขอทำ action นี้เราจะเปิดขึ้นมาพร้อมกันโบ๊ะบะโบ๊ะโอ้โหโชคดีไม่ตรงกันเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นครับผมเนี่ยครับอ่าให้มาดูก่อนว่ามีคนเล่นการ์ด action เนี่ยกี่คนนะครับในที่นี้คือมีหนึ่งคนคือผมนั่นเองเพราะสองคนนี้เล่นคนละ action เนาะก็ดูเลขหนึ่งครับผมได้เหล็กมาห้าอันนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เหล็กเกิน maximum เนี่ยก็ทิ้งทันทีนะเนี่ยมันจะมี maximum บอกอยู่นะครับ แล้วก็ เขาอันนี้อ่าเป็นคนเดียวเหมือนกันที่หาเงินนะครับก็ได้เงินห้าบาทเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีสองคนเนี่ยก็ได้คนละห้าบาทนะครับมีสามคนก็ยังคนละห้าบาทอยู่ดีแต่สำหรับการ์ด income เนี่ยพิเศษคือถ้าเราเล่นคนเดียวเราจะสามารถ trade ได้นะครับก็คือได้เงินไปปุ๊บเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นของชิ้นอื่นๆได้ rate การแลกเปลี่ยนอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับจ่ายหนึ่งบาทอีกหนึ่งอันหรือสองบาทเหล็กหนึ่งอันหรือสามบาทเนี่ยพลังงานหนึ่งอันนะครับก็ สามารถทำได้เดี๋ยวนั้นปกติตรงนี้ห้ามทำเองนะจนกว่าจะเล่นการ์ดแบบนี้แต่เดี๋ยวมันจะมีวิธีด้วยเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งส่วนคนนี้ก็แน่นอนครับได้พลังงานไปสี่นะครับก็เอาไปเก็บไว้ในสล็อตเขาเนาะเริ่มจากผมก่อนผม first player อ่าส่วนการ์ด action เนี่ยก็เก็บขึ้นมือนะครับเราจะมีสี่ใบเสมอเอาไว้ให้เล่นนะครับอ่า first player อ่าดูที่ทำอะไรได้นะครับเราเลือกหนึ่ง action ระหว่างเอาพวกนี้มาสร้างนะครับซึ่งผมสร้างได้ไหมมีเงินห้าบาทมีนี้ห้าซึ่งเอ่อ อย่างสร้างไม่ได้ฮะอ่า ถ้าสร้างไม่ได้ทำอะไรได้อีกครับอย่างที่สามารถทำได้อีกคือ reserve ครับคือหยิบใบหนึ่งมาแล้วมาไว้ข้างซ้ายนะครับเพื่อจองเอาไว้และในอนาคตเราก็สามารถที่จะสร้างได้เกมนี้สามารถจองได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีใบที่เราจองเอาไว้อยู่นี่ reserve น่าจะไว้ตรงนี้มั้งอ่ามีใบเอ้ยใบตรงนี้สิใบตรงนี้อ่าใบที่เราจองไว้อยู่นะครับ จะไม่สามารถจองได้อีกแล้วอ่าเพราะว่าจองได้แค่ใบเดียวเท่านั้นอ่าหรือผ่านนะครับอ่าสมมติผมขอผ่านแล้วกันเกิดอะไรขึ้นผมจะได้เงินสองบาทครับเสร็จแล้วเนี่ยผมจะได้เพิ่มอีกสองบาทตามจำนวนสัญลักษณ์นิ้วโป้งที่ผมมีอยู่ซึ่งสัญลักษณ์นิ้วโป้งเนี่ยมันเป็นอย่างไรนี่เดี๋ยวผมให้ดูอย่างเช่นใบนี้ ใบใบแถบที่เป็น tier สองอ่ะส่วนใหญ่จะมีสัญลักษณ์นิ้วโป้งหมดเลยเห็นไหม จะมีนิ้วโป้ง เขียนอยู่อย่างนี้นะครับอ่ากล้องอาจไม่โฟกัสแต่ว่านั่นแหละมันจะมีสัญลักษณ์นิ้วโป้งเนาะที่เวลาเราสร้างได้เนาะก็หนึ่งอันเนี่ยจะให้เราเพิ่มอีกสองบาทต่อหนึ่งอันนะอ่าแล้วก็ครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถ trade ได้อ่าก็คือถ้าเราจะ trade ในตานั้นก็คือเราก็จะไม่ได้สร้างอะไรเลยนะผมก็เอ้ยขอลอง trade ไว้เผื่ออนาคตในซิโหนั้นยี่สิบแต้มเลยน่าสนใจหรือจะเอาอะไรที่มันเป็น engine ก่อนดีอ่าเป็น engine พลังงานก่อนดีกว่าผมขอ trade เป็นอิฐแล้วกันครับ อิฐสักสี่อัน แล้วก็ เหล็กหนึ่งอันแล้วกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะเหลือหนึ่งบาทนะครับ อ่ะแล้วก็ตาคนต่อไปคนทางซ้ายผมเขาก็เลือกทำหนึ่ง action นะเขาจะสร้างเขาจะจองหรือเขาจะผ่านเพื่อเอาเงินนะครับสมมติเขาสร้างได้เขาขอสร้างแล้วเขาสร้างนี้ไป นะครับอ่าง่ายๆโบ๊ะไปนะครับอันนี้ก็จะเปิดใหม่ทันทีเนาะ อ่าแล้วคนต่อไปก็เลือกจะสร้างไหมอู้เขาบอกอุ้ยขอสร้างนี้ดีกว่าปั๊มเงินได้นี่จ่ายแค่สองบาทสร้างง่ายมากๆโอ้โชคดีไปนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับจบรอบหนึ่งพอจบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะวนเนี้ยไปคนทางซ้ายนะครับพอวนทางซ้ายปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิมเลยอ่ะมาดูดิต่อไปเราต้องการอะไรอืมเดี๋ยวเราสร้างสร้างอันนั้นได้เอามาทำ engine เหล็ก อ่า เงินเราก็เริ่มน้อยแล้วหลักเงินก็จะได้ใช้เยอะเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยเราปั๊มเหล็กพอเรานี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราไปเอานั้นต่อได้ จัดว่าดี ปั๊มอิฐก่อนตาหน้าค่อยปั๊มเหล็กเพราะมีใบนี้มันจะช่วยสร้าง engine เดี๋ยวอธิบายเรื่อง engine ทีเดี๋ยวคุณจะได้เห็นเองผมขอปั๊มอิฐครับอ่ะ แล้วก็ผู้เล่นซ้ายขวาของผมนะครับเหมือนเดิมเลยอ่ะผมขออนุญาตสุ่ม action ให้เขาแล้วกันเขาเล่นใบนี้มานะครับอีกคนนึง เล่นใบนี้มาเปิดปุ๊บไอ้ชน โอ้ชนแหลกลานจู่ๆก็ทุกคนจิตใจตรงกันผูกพันรักไหมนะครับทุกคนอยากได้อิฐกันหมดเลยรอบนี้เพราะมันเนี่ยอันนี้ก็ใช้อิฐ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 ใช้อิฐใช้อิฐใช้อิฐหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนอยากได้อิฐถึงสามคนขึ้นไปนะครับจะได้เหลือแค่คนละสี่อิฐเท่านั้นนะครับก็ไม่แย่ไม่แย่แต่ถ้าวางคนเดียวนี่ได้แปดเลยนะ จิตใจตรงกันเกินไปนะโอเคเรียบร้อยครับก็ตาเขาอะเนาะเขาก็จะเลือกสร้างก่อนอ่าพอเขามีอิฐมีเงินแล้วนะครับอ่า เขาจะสร้างอันนี้แล้วกันอ่าสมมติเขาสร้างนี้ โบ๊ะไปก็เปิดใหม่นะครับตาคนนี้คนนี้อาจจะผ่านอ่าพอตาผมปุ๊บอ่าผมขอสร้าง อันนี้ดีกว่านะครับอ่าผมจ่ายสี่อิฐ แล้วก็สี่เหล็กนะครับอันนี้ห้าทอนหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับได้วันนี้มาเวลาได้มาครับให้วางดูสีของการ์ดเนาะแล้ววางไว้ที่สล็อตสีนั้นๆครับอันนี้คือสล็อตสีฟ้ามีสีม่วงสีฟ้าสีน้ำตาลสีเหลืองสีเขียวแล้วก็เป็นรูปธงก็คือสีเทานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับคือสีม่วงเนี่ยจะเกิดเมื่อเราเล่นการ์ด action สีม่วงครับเวลาเล่นการ์ด action สีม่วงนอกจากจะได้ผลตรงนี้แล้วจะได้ผลของการ์ดใบนั้นด้วยส่วนอันนี้เกิดเมื่อเล่นการ์ด action สีฟ้าอันนี้สีน้ำตาลสีเหลืองเนาะส่วนสีเขียวครับเวลาได้มาครับมันจะเกิดเมื่อ first player วนมาหาเราเหมือนเนี้ยอันเนี้ยจบรอบนี้ first player เนี้ยก็จะวนไปหาผู้เล่นคนนี้แล้วแล้วเมื่อไหร่วนมาหาเราปึ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดผลตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นแบบได้นู่นได้นี่ได้ของไปนะครับส่วนสีเทาครับจะเกิดตอนจบเกมนะครับมาดูว่าเฮ้ยจบเกมแล้วเนี่ย เราได้แต้มเท่าไหร่บ้างแล้วแล้วส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นแต้มนะครับเป็นการแต้มที่แต้มเยอะมากๆแทบจะตัดสินแพ้ชนะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองอีกสักรอบแล้วกันรอบนี้เนี่ยผมต้องการพลังงานเยอะๆเพื่อผมจะไอ้เหล็กดิไปสร้างโรงงานไอ้นี่ครับ Factory สักอย่างหนึ่งอ่ะผมขอวางไว้ก่อนนะครับแต่ว่าแผนของผมจะเป็นไปตามแผนไหมมันก็ขึ้นอยู่กับ action ของเพื่อนๆด้วยที่เขาเลือกมา เมื่อกี้โอ้เพื่อนทุกคนเลือกชนหมดเลยว่ะนะครับอ่าสมมติคนนี้เขาขอเลือก action นี้แล้วกันอีกคนนึงขอเลือก action นี้แล้วกันเปิดโป๊ะอ่าคนนี้ปั๊มเงินผมเอาเหล็กครับคนนี้อิฐโอ้โหเขาจะบ้าอิฐไปไหนเราเลือกอิฐสองตาติดเลยอ่ะอันนี้ผมได้แล้วผมเลือกคนเดียวผมได้ห้าห้าเหล็กถูกไหมนะครับแล้วผมได้อันนี้ผมเลือกเอาว่าผมจะเอาเหล็กเพิ่มอีกสองหรือเงินหนึ่งกับพลังงานหนึ่งพอเหล็กเพิ่มสองครับเพราะนั้นห้าหกเจ็ดอ่าผมก็จะมี เจ็ดเหล็กจะมันลึกกระต่อเปียว โอ้เสียดาย ไม่พอนะเพราะว่า ถ้าพอเนี่ย ผมจะเอาอันนี้ใช้สิบเหล็กงั้นผมขอ เปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนนิดนึงอ่าผมไม่เอาสองเนี่ยผมเอาเงินหนึ่งบาทกับพลังงานหนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับ ไฟฟ้าหนึ่งแล้วก็เงินหนึ่ง โอเคนี่ผลการ์ดนี้เนาะผมเล่นการ์ด action สีฟ้านะครับ อ่าคนอื่นก็เล่นในนี้ก็ได้นะไปอะไรแล้วก็ action ก็เริ่มเหมือนเดิมเลยว่าจะสร้างจะจองหรือจะผ่านนะครับเนี่ยเราก็คือเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีโทเค็นตรงนี้ด้วยโทเค็นตรงนี้ก็จะเป็นอ่าโบนัสพิเศษนะครับที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อเกมมันจะมีสองด้านเลือกเอาว่าจะใช้ด้านไหนถ้าใช้ด้านนี้ครับในด้านที่เป็นสี่ใบเงี้ยก็คือใช้แล้วทิ้งเราจะสามารถโละการ์ดสี่ใบและจั่วใหม่ได้เพื่อแบบไม่ได้สิ่งที่เราต้องการส่วนอีกด้านหนึ่งครับที่เป็นรูปการ์ดสองใบแล้วเครื่องหมายบวกหมายความว่าตาเนี้ยเราสามารถสร้างการ์ดได้ถึงสองใบเลยแต่ของก็ต้องพอด้วยนะนะครับอ่าเล่นไปจนถึงจบนะจบอย่างที่ผมอธิบายข้างต้นเราก็จะมาดูว่าการ์ดเนี่ยให้แต้มเท่าไหร่บ้างนะครับเนี่ยการ์ดก็มีแต้มมันอยู่การ์ดสีเทาอาจจะมีแต้มพิเศษด้วยอย่างเช่นนี้เขาบอกว่าอ่าได้ยี่สิบแต้มใช่ไหมครับแล้วก็มาดูว่าสัญลักษณ์ รูปอ่า โรงไฟฟ้าเนี่ยเรามีกี่อันนะครับถ้ามีอันหนึ่งก็อันละแปดแต้มเนี่ยสัญลักษณ์พวกโรงไฟฟ้าพวกโรงงานอะไรมันจะอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราผมเก็บไว้เนี่ยผมก็พยายามเก็บใบที่มีสัญลักษณ์เนี้ยเยอะๆนะครับเพื่อทำให้แต้มการ์ดเนี่ยมันเยอะขึ้นได้มากอ่ามันก็จะมีสัญลักษณ์โรงงานมีอะไรพวกนี้นิดหนึ่งเนาะอ่าพอได้แต้มอย่างนี้แล้วนอกจากนั้นครับเราก็จะพลิกไอ้การ์ด scoring card เนี่ยออกมาสี่ใบเลยเนี่ยมันจะพลิกมาได้ไม่ใช่ scoring เป็นการ์ดที่มัน track รอบอยู่นะครับก็มาดูว่าเอ๊ะใครมีสัญลักษณ์อันนี้เยอะสุดนะครับอ่าซึ่งสัญลักษณ์เนี้ยมันก็จะอยู่ตามเนี่ยตามตรงกลางของการ์ดเนี่ยนะครับที่หนึ่งได้สิบครับนอกนั้นได้คนละห้าไม่ใช่นอกนั้นดิใครที่เป็นที่สองนะครับจะได้ห้านะครับแต่ถ้ามีที่สองเยอะกว่านั้นก็ได้ห้าหลายคนละแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีที่หนึ่งเลยเออมีที่หนึ่งร่วมกันจะได้ที่สองแทนอ่าแบบว่าเท่ากัน แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้กับสัญลักษณ์ economy นะครับสัญลักษณ์ military ที่เป็นรูปโล่นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ science นะครับที่เป็นสีเขียวหมุนๆแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนะครับเขาจะมีแต้มอย่างนี้ด้วยหรือไปนี่ก็คือทรัพยากรหายากทั้งสองอันไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือไฟฟ้านะครับจะเป็นเม็ดละหนึ่งแต้มอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจบเกมเหลือเงี้ยก็เจ็ดแต้มตรงนี้ก็อีกหนึ่งแต้มเป็นแปดแต้มนะครับแล้วก็นับแต้มกันอ่ะนี่ ก็ประมาณนี้แหละเนาะกับ Project New Hope นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม Project New Hope ครับ ก่อนที่จะไปดูความคิดเห็นส่วนตัวครับ ตามธรรมเนียมครับ สปอนเซอร์ผมครับ กับโมล่าโมล่าฟู้ดนะครับ ใครที่หาปลากระป๋องติดบ้านไว้นะครับผมผลิตภัณฑ์ปลานะครับที่ เอาไปทำอาหารได้หลากหลายประเภทมากๆ หรือเอาไปกินเล่นก็ได้ครับ เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆครับ และเป็นผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องที่เยอะชนิดที่สุด เรียกว่าแบบมีให้เลือกหลากหลายที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาในโลกนี้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบตัวในซุปน้ำผักเอยตัว original ที่เอาไปทำกินกับแครกเกอร์หรือกินกับแซนด์วิชเอยนะครับหรือตัวที่แบบว่ามีไข่ปลาเมนทาโกะอยู่ข้างในด้วยนะครับแล้วก็มีปลาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าเป็นปลาซาดีนนะครับปลาแมคเคอเรลปลาทูน่าปลาแซลมอนนะครับอยากได้ปลาประเภทไหนมีให้คุณครบหมดครับรวมถึงสินค้าแหวกๆแปลกๆที่ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรสพริกน้ำปลานะครับหรือไข่ตุ๋นก็มีนะครับของกินเล่นอร่อยๆก็มีเช่นเดียวกันไปดูที่เพจได้เลยนะครับผมว่าตอนนี้มี product อะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็สั่งซื้อทางเพจได้เลยนะครับ mention ด้วยว่ามาจาก Zemaki Gaming เนี่ยจะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณโมล่าโมล่าด้วยนะครับที่อยู่กับเรามาตลอดเลยนะครับผมโอเค Project New Hope ครับต้องบอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์คนไทยที่เซอร์ไพรส์ผมมากและผมเป็นโปรเจกต์คนไทยที่ผมติดตามอีกหนึ่งโปรเจกต์ใช้คำว่าติดตามเลยตั้งแต่เริ่มพัฒนาเลยนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่ได้เล่นอ่ะรู้สึกเฮ้ย มันอิ่มเอมมากมันลงตัวมากคือเราหาโปรเจกต์คนไทยที่ อ่าไม่เยอะไม่น้อยอ่ะมันมันมันหายแบบมันไม่มี text เลยหนึ่งคือมัน textless เรียกว่าแทบจะ textless ก็คือเป็นสัญลักษณ์เกือบทั้งหมดนะครับและสัญลักษณ์แต่ละอย่างเนี่ยก็เข้าใจง่ายนะครับดูก็ดูออกว่าเป็นอะไรอะไรยังไงเนาะ Engine อ่า building ที่สนุกสนานนะครับแล้วก็สามารถ deduction ได้คืออะไร deduction คืออะไรทำไมเราต้อง deduction กันในเกมนี้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าใคร build engine อะไรไปบ้างอันนี้ build engine เงินมันก็จะ more likely หรือว่ามักจะใช้ action ที่ปั๊มเงินบ่อยถูกไหมคนนี้ build engine พลังงานนะครับเพราะว่าโอ้โหการ์ดพลังงานเนี่ยมัน มันแบบว่าเทพๆเยอะแต้มเยอะแต่ว่าเฮ้ยมันได้ยากเหมือนกันแต่เขาก็เลยพยายาม build engine นี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามที่จะเล่น action นี้บ่อยกว่าปกตินะครับแล้วก็ทำให้เราแบบไม่ไปชนเขาได้หรืออยากจะขัดกับเขาก็ได้แล้วแต่คือมันจะ deduction นิดนึงนะครับส่วนคนที่ได้ build engine เนี่ยก็เรียกว่าเป็น engine ที่ satisfy เรียกว่ามันมันสนุกมันสนุกกลมกล่อมมันเนี่ยคือเกมนี้มีมีความสนุก แบบตายตัวอยู่ในนี้หมดเลยถามว่ามีไอเดียใหม่อะไรขนาดไหนไหมไม่มีนะครับแต่ว่าองค์ประกอบหลายอย่างอ่ะมันกลมกล่อมมากมันไม่รู้สึกว่ามีมันไม่รู้สึกว่าขาดไม่รู้สึกว่าเกินไม่รู้สึกว่ามีส่วนนี้ใส่เข้ามาใหม่ไม่มีนะครับมีแค่ขัดใจแค่การ์ด tier สอง tier สามนี่แหละที่ แล้ว tier หนึ่งไปไหนอะไรเงี้ยนะก็เป็นความขัดใจตัวเองนะแต่ก็ไม่รู้กับผมไม่ค่อยเข้าใจธีมเท่าไหร่นะครับแต่เราก็เหมือนสร้างเมืองแล้วก็สร้างประเทศที่ให้ประเทศเรามีครบเครื่องอะไรประมาณนี้แหละประมาณนั้นเนาะอ่า เรื่องของการ์ด combo พวกสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ทำมาได้ดีครับทำมาได้ดี เรียกว่าได้มาตรฐานนั่นก็คืออ่าเฮ้ยเรา engine building ทำจะได้ทำอันนี้บ่อยๆ หรือว่าเฮ้ยเล่นอันนี้เพราะว่า first player จะเข้ามาตาเราแล้วนะ เราจะได้แบบว่าเฮ้ยได้โบนัสตรงนี้แล้วเอาไปทำตรงนี้ต่อคือมันเป็นเกมที่วางแผนล่วงหน้าสนุกมาก แล้วก็รวมถึงเรื่องของการเก็บสัญลักษณ์ช่วงท้ายเกมนะคือช่วงแรกอะมันจะ build engine ใช่ไหมและมันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้จบแล้วเราต้อง build แต้มแล้วแล้วก็รู้สึกว่า engine เนี่ยเราแรงพอที่จะเล่นทีนึงแล้วก็สร้างการ์ดใหญ่ๆได้เพราะการ์ดและการ์ดใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีการเก็บตามสัญลักษณ์นู่นนี่นั่นอีกเราก็จะเหมือนเราจะ chain combo ไว้เราจะดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาใบนี้ต่อนะ ต่อไปเราใบนี้นะเอ้ยแล้วใบนี้ขาดอะไรนะ เราก็ทำยังไงถึงจะปั๊มตรงนี้ได้นะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ชอบเรื่องที่โอเค มันมีทรัพยากรหลากหลายให้เราเลือกได้แหละ แต่ว่าเฮ้ย คนมันก็อยากได้เหมือนกันหมดเลยไหมงั้นเราเอาเงินดีกว่าไหมเออชอบตรงที่ว่ามันยังมีโอกาสที่แบบว่าเราไปเอาเงินได้ และเงินเนี่ยมันค่อยเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้หากเราไม่ชนคนอื่นเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่าแต่จังหวะที่เราสร้างอะไรไม่ได้อะผมรู้สึกว่าเกมก็ไม่ได้ใจร้ายที่เฮ้ยตานี้เราสร้างอะไรไม่ได้เราตามคนอื่นแน่เลย มันก็สามารถที่จะผ่านและปั๊มเงินก่อนได้ และแถมเอามา trade เป็นของอื่นได้แบบว่าต่อให้เราสร้างไม่ได้แต่เรายังได้ของที่เยอะพอที่จะไปสร้างในตาหน้า ก็ทำให้แบบระบบเกมไม่มีติดขัดผมรู้สึกว่าเกมนี้ test มาอย่างดีมาก test มาอย่างดีมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเยอะเกินไป แล้วก็ทุกอย่างครบถ้วนว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ Project New Hope ครับ แต่ว่านิดเดียวก็คือเรื่องของอารมณ์ของการเล่น สาม คนกับ สี่ คนเนี่ยจะต่างกันระดับหนึ่ง และผมก็เป็นคน prefer เล่น สาม คน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะมันวางแผนล่วงหน้าสนุกมาก โอเค มันมีการแย่งการขัดจากเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บทรัพยากรแต่แรก หรือการหยิบการ์ดที่เราต้องการไปเราก็ต้องมีแผน B อะไรพวกนี้แหละนะเพราะทรัพยากรมันก็ยังอยู่กับเราไงเราก็ไปซื้อการ์ดอื่นได้ แล้วมันทรัพยากรไม่ได้ชนิดหรือประเภทเยอะขนาดนั้น เยอะจนแบบว่าเฮ้ยเราเก็บผิดประเภทแล้วเราซื้ออะไรไม่ได้เลย เท่าที่เล่นก็คือ ต่อให้เราดองนี้ไว้เยอะสักพักเดี๋ยวก็จะมีการ์ดประเภทนั้นอะมาให้เราซื้ออยู่ดีนะครับ แล้วก็คือเกมนี้ผมเล่นไปน่าจะเยอะอยู่ น่าจะแบบ สี่ห้ารอบแล้ว แล้วก็ยังรู้สึกว่าสนุกกับมันสนุกกับมันอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรติเนาะนอกจากเรื่องของ สาม กับ สี่ คนที่มันต่างกัน สี่ คนก็คือการ์ดอาจจะโดนขัดบ่อยกว่าปกติ แล้วก็รวมถึงทรัพยากรที่เราจะเอาเนี่ยมันก็จะชนกันบ่อยกว่า สาม คนอ่าแอบอยากให้มีตัวเสริมนะตัวเสริมเล็ก ๆ ก็ได้ครับ ที่อาจจะแบบเพิ่มการ์ดสำหรับ สี่ คนแบบแยกไปเลย และอันนี้ก็เล่นสำหรับ สาม คน โดยที่ สี่ คนอาจจะแบบว่าเฮ้ยถ้าเราลงคนเดียวอาจจะได้ของเยอะหน่อยอะไรเงี้ย พอ ชนกับคนอื่นก็จะได้ของที่น้อย ลงมาหน่อยแต่ไม่ได้น้อยมากอะไรเงี้ยแต่ สาม คนอาจจะแบบตัดกันไปเลย เพราะว่ามันยากมากที่จะชนกัน แต่พอชนกันทีก็ให้มันแบบหัวร้อนกันก็ได้แล้วแต่ไม่รู้กันแต่การที่ผมผมแอบเชียร์นะแอบเชียร์ว่าอยากให้มีเซตการ์ดสำหรับเล่น สาม คนกับ สี่ คนเนี่ยแยกกันไปเลยนะครับสำหรับไอ้การ์ด action เนาะแล้วก็ปรับ volume ให้มันแบบสนุกได้ทั้งเล่น สาม และ สี่ อย่าเรียกว่าสนุกเรียกว่า feeling ของการ chain combo ที่ไม่ติดขัดอ่ะให้มันอยู่ให้ได้ใน สี่ คน ผมเลยรู้สึกว่าการเล่น สาม คนอ่ะดีกว่าเรียกว่างี้ดีกว่านะครับแต่แล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะชอบแบบอัตคัดชอบขัดกัน สี่ คนแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ได้เกมที่แบบ นานขนาดนั้นไม่ได้เล่นทีแบบ สามสี่ ชั่วโมงที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องมาอยู่ความอัตคัดและ manage มันๆเกมนี้มันคือเกมเล่นเพลินอะเหมือนแบบเล่นอะ Splendor อะเออเข้าใจใช่ไหมที่แบบว่าต่อให้ตานี้ทำไม่ได้เราก็ยังมีอย่างอื่นให้ทำอะไรเงี้ยซึ่งเกมนี้ก็ออกแบบตรงนั้นอะมาได้ดีมากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเหมาะกับ สาม คนมากกว่าเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ Project New Hope Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้